ซึ่งกันและกันก็ถือว่ากราบขอบคุณอย่างสูงนะครับ ครอบครัวผู้สูญเสีย
นี่พิซซ่าหมาวอนะ
ก็ต้องเศร้าโศกเป็นเรื่องธรรมดา
นักเพลงพันหน้านะคนนี้สมัยก่อนดังระเบิดเถิดเทิงนะพิซซ่าหมาวอ
ว่าทุกชีวิตบนโลกใบนี้ไม่มีใครไม่สูญเสีย ก็ต้องสูญเสียไป หลายคนก็มาบอกเจ้าภาพว่าอย่าเสียใจเลยเขาจากไปแล้ว มันก็ทำไม่ได้นะครับ เมื่อนั่งว่างๆได้มองภาพได้มองเห็น ของของเขา น้ำตาก็ต้องไหล ได้ ทานอาหารที่คนจากไปชอบน้ำตาก็ต้องลดน้ำตาก็ต้องไหลตรงนี้เขาเคยชอบกินตรงนี้เขาเคย
เป็นนักร้องพันหน้านะร้องเพลงเป็นพันเพลงคนเดียว
เสื้อผ้าตัวนี้เขาเคยชอบใส่ มันก็เป็นเรื่องธรรมชาติที่จะต้อง เสียน้ำตา
ร้องได้ทุกเพลง
นะครับหลายคนพูดว่าไม่ต้องเสียใจมันเป็นไปไม่ได้นะครับ
อันนี้คุณ
ขอบคุณครับเจ้าหน้าที่ของทางพนักงานและสิริพงศ์ครับ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ โอกาสต่อจากนี้ไปผมจะกราบเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติขึ้นทอดผ้า บังสุกุลนะครับ อันดับแรกขอเรียนเชิญ ท่านเป็นพ่อตาของผู้วายชนนะครับคุณภูเบศแสนสินรังสี ขึ้นทอดผ้าครับ ขอกราบเรียนเชิญนะครับ ท่านเป็น พ่อตาเป็นบิดาของภรรยาของ คุณ วินัยไกรบุตรครับคุณภูเบศใช่ไหมครับเรียนเชิญด้วยความเคารพครับขึ้นทอดผ้าครับผ้าเดินตามนะครับผ้านะครับนี่ครับคุณภูเบศเลยนะครับ ขอบคุณคุณยิ่งยงยอดบัวงามนะครับ ขอกราบอาราธนาพระคุณเจ้าหนึ่งรูปไปโดยพิจารณาผ้าขอกราบอาราธนาด้วยความเคารพครับ
อยู่นู้นดีกว่านะ ข้างใน ว่างเยอะเลย เชิญข้างบนที่ว่างเยอะ เชิญครับเชิญ
คุณยิ่งยงนะผู้ชม
ภาพจะได้สวย
ขอบคุณมากครับ พี่ชายสกัดพรทวี
อ๋อ
นี่เราปืนมาเล่นสตันด้วย
ลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญ
ใช่ ไม่
คุณปานภูรินแสนสินรังสีขึ้นทอดผ้าตัวนี้เป็นแม่ยายนะครับ
เห็นนะ อยู่ไหนป่ะไม่รู้ผมไม่ได้เข้าไปไหน
ชื่อปานภูรินอ่านชื่ออ่านนามสกุลผิดผมต้องขอกราบประทานอภัยครับ
ไม่คุ้นกันไม่คุ้น ต้องดูข้างใน
ขอกราบอาราธนาพระคุณเจ้าหนึ่งรูปไปโดยพิจารณาผ้าขอกราบอาราธนาด้วยความเคารพครับ
ต้องอยู่ข้างในนะพิซซ่าไปไหน ในนู้นน่ะใน
ผ้าเดินตามได้เลยครับผ้าเดินตามคนทอดได้เลยครับ
กลางเนี่ยอยู่ศิลปินจะอยู่เนี่ย เอกพันธ์อยู่นั่นแหละ เออ นี่บรรยากาศท่านผู้ชมนะเดี๋ยวจะมีการทอดผ้านะครับ